ครับสวัสดีนะครับสวัสดีทุกท่านครับสวัสดีกับ FC กับสวัสดีกับช่องโมเมนต์ครับ สวัสดีกับน้าควานครับสวัสดีนะครับสวัสดีครับวันนี้ก็ได้เอากล้วยมาให้น้องมงคลนะครับอยู่ข้างในครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เอาครับเอากล้วยไปเลยครับ น้าควานครับเอาไป5-6 เครือ 7-8 เครือเดี๋ยวค่อยเอาเก็บไว้ให้เขา กินครับ ครับเอาให้น้องมงคลครับ ไปดูน้องมงคลอยู่ฝั่งนี้นะครับ สวัสดีทุกๆท่านครับสวัสดีทุกๆกำลังใจครับขอบคุณทุกๆกำลังใจนะครับ ไม่เคยได้เจอหน้าน้องมงคล น่าจะ อาทิตย์หนึ่งได้นะครับ สวัสดีครับน้องมงค
สวัสดีก่อนเด้อสวัสดีเด้อสวัสดีเด้อ
ล สวัสดีครับโอ้โหตั้งรอเลยครับ
สวัสดีเด้อสวัสดีเด้อสวัสดีสวัสดีก่อนสวัสดีเด้อ สวัสดี
ยังไม่สน ครับสวัสดีครับโอ้น้องหิวแล้ว เอากินเลยครับกินเลยครับควานเขียวเอากล้วยมาให้ครับ ครับไม่ค่อยกินครับไม่ต้องรีบนะครับไม่ค่อยๆกินสวัสดีนะครับ ไม่ต้องรีบครับไม่ต้องรีบครับ ที่อยู่ส่วนตัวครับของน้องมงคลอยู่จุดนี้ครับ <laughs> ถ้าฝนไม่ตกก็จะได้อยู่จุดนี้ครับ ไม่ต้องรีบครับเดี๋ยวจะหนูจะจุกนะครับ โอ้โห ค่อยๆกินไม่ต้องรีบครับน้องมงคลครับไม่ต้องรีบครับ ควานเขียวมาให้กำลังใจครับเอากล้วยมาให้ครับ โหนั่นเห็นไหมหนูรีบกินครับไม่ต้องรีบกินครับค่อยๆกินไม่มีใครแย่งนะครับ ก็ขอบคุณนะครับขอบคุณทุกๆกำลังใจเลยครับ ขอบคุณทุกๆกำลังใจเลยครับขอบคุณมากๆเลยครับขอบคุณ FC จากนครสวรรค์มากๆเลยครับ ขอบคุณแล้วขอบคุณอีกนะครับ แล้วก็ขอบคุณ คุณครูจุฑามาศนะครับแล้วก็ขอบคุณคุณ พี่วันเพ็ญนะครับขอบคุณมากๆเลยครับขอบคุณคุณพี่แป้งนะครับ ก็ให้ผม เป็นสะพานบุญนะครับนำกล้วยมาให้น้องช้างที่ตกงานครับหรือน้องมงคลนะครับ ควานเขียวมีแต่คำขอบคุณนะครับ มีแต่คำขอบคุณนะครับขอให้ท่านมีแต่ความสุขความเจริญคิดสิ่งไหนขอสมความปรารถนานะครับ แล้วก็ขอบคุณ FC ที่ไม่ได้เอ่ยนามทุกๆท่านด้วยนะครับ ขอบคุณและขอบคุณอีกนะครับ เดี๋ยวหนูกินก่อนค่ะ <laughs> โอ้น้องก็น่ารักไปแบบนึงครับ สู้ๆครับ ก็ได้ไปรับจ้างกับควานเสือควานสิงห์ไหมครับพี่ควานนะควาน ย่า
ไปรับแล้ววันนั้นแบบว่าเอาสับปะรดเมโล
อ๋อ ก็มีโอกาสก็ไปติดต่อกับพี่ควานเสือควานสิงห์ได้ครับเพราะว่าบางครั้งก็ ควานเสือควานสิงห์อาจจะติดต่อไม่ทั่วถึงครับ เพราะว่าบางครั้งก็เบอร์โทรหรือช้างที่ตกงานครับก็มีหลายเชือกครับ แต่ทีนี้ปัญหาคือว่านาควานก็อยู่ถามว่าไม่ไกลแต่ปัญหาคือก็จะอยู่ในจุดนี้บางครั้งก็จะไม่รู้ข้อมูลไม่รู้ข่าวสารครับ ก็เลยผมก็อยากให้นาควานไปติดต่อ ควานเสือควานสิงห์เผื่อบางครั้งนาควานอาจจะตกหล่นอย่างนี้ครับ อาจจะตกหล่นที่ไม่ได้รับหญ้าหรือรับอะไรที่แบบมาถึงอย่างนี้ครับที่มีโอกาสที่จะได้แต่ไม่ได้รับ ก็ บอกนาควานให้ไปถามครับ ถามข้อมูลหรือถามอะไรก็แล้วแต่ครับเผื่อจะได้หญ้าหรือได้อะไรที่ ช่วยเหลือที่ FC ช่วยเหลือหรือ เป็นกำลังใจให้กับช้างตกงานครับ ขอบคุณมากๆเลยครับ โอ้กินอร่อยมากครับ
เข้ากลุ่มกับสุทิพย์บ่
ฮะ
กลุ่ม
หมดกลุ่มเป็นสุทิศ กี่เชือกครับนาควานเข้ากลุ่มกี่เชือก30เชือกถึงไหมครับ
เชือก
30เชือก แต่ตั้งแต่นั้นมานี้ได้รับหญ้ายังครับ
เพิ่งเข้ากลุ่มเมื่อวาน
เพิ่งเข้ากลุ่มเมื่อวานครับผม ก็จะ ตั้งเป็นกลุ่ม30เชือกนะครับแล้วก็ รถสับปะรดจะมาเป็นช่วงเป็นช่วง แล้วก็ให้ไปแบ่งกันครับ สับปะรด โอ้โหไม่ต้องรีบครับไม่ต้องรีบครับ <laughs> ไม่รีบมาได้หนูหิว <laughs> เดี๋ยวผมจะเอาไปเอามาอีกวีครับเดี๋ยวผมป้อนเองครับ นาควานไปเอามาอีกเครือหนึ่งแล้วนอกนั้นก็เก็บไว้กินอีกครับ ครับเดี๋ยวควานเขียวป้อนครับอ่ะ ครับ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  ดูน้องรีบกินครับ ครับขอบคุณครับ <laughs> น้องกลัวนาควานไปหนีไปจ่าครับ หมดกี่เครือแล้วครับแป๊บเดียวครับหมด3เครือแล้วครับ น้องคนอ่ะ ครับ อ่ะ โอ้ถ้าหนูกินเป็นเครือแล้วหนูกลัวเนื้อจุกครับ กินเป็นลูกดีกว่าอ่ะฮะ
เก็บมือเก็บ
นี่เอานี่เอานี่โอ้อยากกินกับนาควานครับ เนี่ยให้นาควานป้อนครับโอ้ ไม่ไว้ใจควานเขียวครับ <laughs> อย่างมากใครโอ้ยรีบมากครับ รีบมากครับหนูน้อยน้องมงคลนี้ อร่อยครับอร่อยมากๆเลยครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณทุกๆกำลังใจและควานเขียวมีแต่คำขอบคุณนะครับ ขอบคุณที่ให้ควานเขียวครับเป็นสะพานบุญ ต่อครับขอบคุณมากๆเลยนะครับ เป็นกำลังใจให้ครับ ไม่ต้องรีบครับไม่ต้องรีบ กินไปเรื่อยๆครับ โมเมมากินแข่งกันไม่ทันหรอกครับ แพ้น้องมงคลแน่ครับ แพ้ตั้งแต่ยังไม่กินนะครับโมเมพี่โมเมครับ ไว้นั้นก็ไว้กินตอนเช้าหรือตอนไหนก็ได้ครับนาควานหรือตอนที่ฝึกน้องมงคล โอ้โหกินเก่งมากครับ <laughs> อร่อยครับ แล้วนี่จะกินไหมครับ รู้อีกรู้อีก2 ปีกับกี่เดือนครับ4 เดือนถึงไหม4 เดือนแล้วครับ2 ปีกับ4 เดือนครับน้องมงคลนะครับ มาจากพังงาครับตกงานมาจากพังงานะครับ ก็ ช้าง2 ปีครับเนี่ย ความน่ารักมาฝาก FC ทุกท่านนะครับความน่ารักของน้องมงคลนะครับ ควานเขียวก็มาให้กำลังใจครับพี่น้องชาวช้างครับมาให้กำลังใจครับ กำลังใจเป็นสิ่งที่ทำได้เจอหน้าเจอตาก็มีความสุขแล้วครับมันก็เพิ่มกำลังใจขึ้นมาอีกครับ เพิ่มกำลังใจขึ้นมาอีกครับ มันเมื่อวานหรือตอนเช้าเจอน้าควานพี่ผู้หญิงครับเจอตอนเช้าก็เลยน้องมงคลคิดถึงควานเขียวครับควานเขียวก็เลยครับผมควานเขียวยังไม่ว่างนะครับควานเขียวจะแบ่งเวลา <laughs> ผมก็ได้แซวต่อครับก็คิดถึงครับควานเขียวก็จะแบ่งเวลามาครับ แบ่งเวลามาดูมาเยียวยามาให้กำลังใจครับ มาให้กำลังใจน้องมงคลครับ หนูจะเอาอีกเครือบอ ยังไม่อิ่มนะครับ จะเอาอีกเครือใช่ไหมครับ <laughs> เอาอีกเครือครับ ดมดู บรรยากาศรอบๆครับก็ นี่ครับ ที่ร่มเย็นครับ ที่ร่มเย็นมากครับ ร่มเย็น ตัวเล็กครับ ครับผมสวัสดีครับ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  งานช้างปีนี้จะได้ไปไหมนาควาน
ไป
ไม่ได้ไปครับ เพราะว่าอะไรนะครับ
ยังกลัวรถอยู่เลย
<laughs> เพราะว่าน้องมงคลยังตื่นยัง ตกใจอยู่ครับยังไม่ชินสนามยังไม่ชินพื้นที่ครับน้องมงคลครับ ว่าเพิ่งออกจากแม่ ยังไม่ได้ฝึกได้เข้าเรียนเท่าไหร่ครับ มาเจอวิกฤตตกงานด้วยครับก็คือเจอวิกฤตกับสถานการณ์ที่โควิดอย่างนี้เป็นอะไรที่แบบ ไม่อยากให้เกิดครับควานเขียวก็ให้กำลังใจครับ เอามาให้น้องอีกก็ได้ครับ ขอบคุณมากๆเลยครับ FC ทุกๆท่านนะครับที่เป็นกำลังใจให้พี่น้องชาวช้าง ช้างที่ไม่ตกงานหรือช้างที่ตกงานครับขอบคุณและขอบคุณอีกนะครับพี่น้อง FC ทุกๆท่านครับที่รักช้างครับ ควานเขียวมีแต่คำขอบคุณนะครับ ขอบคุณและขอบคุณอีกนะครับ
เด้อ ดีก่อนเออ
ครับสวัสดีครับ
ดีเลยดีดีเลยดีครับเลยครับ
สวัสดีครับ <laughs>
ดีก่อนเลย
น้องเห็นครับเห็นน้องกินแล้วผมก็มีความสุขไปด้วยนะครับ
ครับเลย ครับ
มีความสุขไปด้วยครับน้องกินครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับควานเขียวมีแต่คำขอบคุณนะครับ ไม่ต้องรีบครับ1ไลค์1กำลังใจครับ
ครับเลย
1ไลค์1กำลังใจครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องโมเมนะครับ1ไลค์1กำลังใจนะครับขอบคุณทุกๆกำลังใจครับขอบคุณ FC ขอบคุณ ควานเขียวมีแต่คำขอบคุณครับพูดอะไรไม่ออกมีแต่คำขอบคุณนะครับ เดี๋ยวควานเขียวก็จะเอาความน่ารักของน้องมงคล มาให้ชมกันอีกนะครับ
ครับ
ขอบคุณนะครับสวัสดีนะครับทุกๆกำลังใจขอบคุณและขอบคุณอีกนะครับสวัสดีนะครับขอบคุณนะครับ
ครับเลยครับเลย
นี่ครับ
ครับเลยครับเลย
ครับครับครับขอบคุณครับ